ก็เรามาตั้งใจมาเล่นซิมนะครับ ก็ซิมต่อไป เดี๋ยววันหลังค่อยเล่นอีโค
From imperfection, we create a new world.
I understand the path that Caesar took, but more than that, I understand his fall.
Five, four, three, two,
เป็นเป็นตัวฮิวก่อนครับ ไม่มีใครฮิวเพื่อน
Unlocks in thirty seconds.
ลูซิโอแล้วกันดูครอบจักรวาลดิ ฮิวหนึ่งเดียวในทีม อะไรชิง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 ข้างๆมันกินจงกินจิ เดี๋ยวผมเกือบตายแล้วนะฮะ เลือดเหลือไม่กี่สิบ นั่นแหละเลยฮะ
Oh, let's break it down.
ฮันโซหนีตามผมมาไม่ทันนะครับ เรียบร้อย เลโอเค โอเคนะมาแล้ว นี่นี่ มีคนโดนด้วย ก็หนีตามอัตภาพนะครับ ตัวฮิวมีตัวเดียว หวังอะไรมาก นี่แหละ ทีม ไม่รอดนะครับ โดนอะไรครับ ตุย ไปใหม่
Super. They have the robot. Don't let them take the lead.
Yeah, I'll turn it up.
Helden sterben nicht. Stop their barricade.
โดน โดนเซงแน่เลยเนี่ย เขาผลักมาห้าสิบสองแล้ว
No, it's not always gonna be a top hit. Oh, let's break it.
Hunting them down.
Crank up the game.
นั่นแหละ ก็ทีมเราตัว damage กากเกิน
Oh, you want to hear this?
เรียบร้อยบักกินจิ ก็มีคนอุตส่าห์เลือกเซนยัตต้ามาช่วยนะครับ แต่ว่า ก็ดันมาตายพร้อมกัน ถ้ามีคนช่วยฮิวแต่แรกหน้าน่าจะได้อยู่ อันนี้อีกทีมเขาแบบ ตอนแรกเขามีแท้งหนึ่งเนาะฮิวสอง แล้วเข้ามาเปลี่ยนเป็นแท้งสองฮิวสองก็ทีมเราก็ยังมีฮิวตัวเดียวอยู่นะครับ
Get in there, Bob. Hunting them down.
Get them off the boat and we win this.
ว่าจะมีคนมาช่วยฮิลเนี่ยเขานำไปตั้งสามสิบเมตรสามสิบกว่าเมตร ในฮาร์ดพุ่งมาแล้ว
Enemy forward spawn.
น่าจะได้อยู่
Moving up barricade. Keep the path clear.
โหหุ่นยนต์มึงพักเมื่อย ดอก ไวๆดิ
Push a little further.
ก็ตัวฮิวตายหมดนะครับ ผมก็ตายเซนเยต้าก็แต่ไม่น่ารอด ก็ตามสภาพครับผม ควรจะมีฮิวสองตั้งแต่ตอนที่เขาเปลี่ยนเป็นแท้งสอง โอ้โห ผมได้ POTG ด้วย เจ็บปวดนะครับ แพ้แต่ได้ POTG